อ๋อ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่นี่
โอ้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 ย ทำไม
โอ้เยอะมากอยากกินแบบ
ขึ้นไปก็ก็เขาให้ไปแล้วไง
ของสุดเลย ดูมัน มันเหละละมันภาษาใต้เขาเรียกเหละละมั้ง พี่ก็ชื่ออะไรพี่
ไปวัดแก้วไงไปหาหลานมารับหลาน
อ๋อ
ช่วยย่าเขาเลี้ยง
ปรับปรุง แต่ผมก็ว่าอย่างเงี้ยโอเคนะ
เนี่ยเนี่ยโอเคแล้ว
แต่มีมีมีมาสองสาม อ๋อ อ๋อไอไอไอเอาเอานิ้ว แหย่ไว้ในไกปืนเนี่ยนะ
ไม่ใช่อ๋อดูพี่รูปใคร รูปพี่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่พี่
เอาตรงสูงหรือกลางกลางปะกลางกลางเนาะ
เออการแคะหูมีสามแบบมี
เอา กลางๆก็ได้ครับ
เอากลางกลางก่อนเนาะ
แคะซ้ายทีขวาทีกับแคะคายแล้วดันออกขวาเลย
เผื่อว่ามันไม่สวยเราค่อยขึ้นสูงหน่อย
ก็ใช่ครับไอ้ตรงนั้นนะคือแบบว่าเออเออช่วยไปรับอีกฝั่งนึงสิ
ฟังเลยอ่าพี่บอกว่าแค่มีสามแบบมีหนึ่งแคะซ้ายทีแคะขวาสองแคะขวาทีหนึ่งสามแคะซ้ายดันออกขวาไปเลย
โล่งหมดทั้งสองหู
อันนี้โล่งเลย เพื่อนมันเอาไปทำคือหนังกระติก
อ๋ออ๋อ อ๋อคนละภาพเมื่อกี้เมื่อกี้หน้าพี่เหรอ
หน้าพี่เนี่ยดูที่หล่อหนุ่มเนอะ
หล่อเยอะจนเหมือนไม่ใช่อ่ะ
คือ คือคือเวลาสั่งอ่ะมันต้องสั่งแบบว่า ช่างภาพ แบบสวม
ทำสีทำอะไร
สวมสวมคุยทนายหน้าเนียนเนียน มันก็จะทำหน้าเนียนเลย
อ๋อ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่นี่นี่
โอ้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 ย ทำไมพี่เปลี่ยนจังเลย
นี่นี่จะไปบุกไปบุกเขมร ไปบุกเขมร ประกอบถอดแมสถอดแมสพี่ทำให้ดู มันมันทำมาแบบ
มันได้เหรอผมจะหล่อได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออมันทำได้ไม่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 ได้
ตรงนี้ผมแก่มากเลยนะ
เออเฉยเฉย เดี๋ยวพี่ทำให้ดู มีคนสอนมาพี่ก็ลองลองดูสิว่ามันก็ ดีนี่หว่า อยู่ว่างๆก็นั่งทาน ผมไม่อยากรู้ว่าเยอะมากอยากกินแต่
ขึ้นไปก็ก็พ่อให้ไปแล้วไง ซื้อได้ก็ได้เดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ มาตังมา ให้ตังค์แล้วนี่นะ ไปนอนเลย กินนอนแม่หนึ่ง แล้วอย่าเยอะแล้วกันอย่าพูดเยอะ เดี๋ยวพ่อไปซื้อให้
ขาประมาณนี้พอไหมคะ ขาประมาณนี้พอไหมด้านกว้าง
อ๋อ ได้ครับ
ได้นะอ่ะไม่ไม่ขาไปกว่านี้นะ
อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ
โอเคได้ค่ะ ข้างหลังจะเอาจอนแหลมหรือจอนตัด ตัวยูหรือตัววี ข้างหลังเอาเป็นตัวยูตัววีค่ะ
เอาตัวยูก็ได้ครับยู
ยูโอเคค่ะขาประมาณนี้พอไหมคะ
<coughs> อ๋อ
ขาประมาณนี้พอไหมด้านกว้าง
ได้ครับ
ได้นะอ่ะไม่ไม่ขาไปกว่านี้นะ
อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับ
โอเคได้ค่ะ ข้างหลังจะเอาจอนแหลมหรือจอนตัด ตัวยูหรือตัววี ข้างหลังเอาเป็นตัวยูตัววีค่ะ
เอาตัวยูก็ได้ครับยู
ยูโอเคค่ะ
<coughs>
รัชกาลที่เก้าอันนี้ อันนี้พระ
อ๋อ
เก่าไม่เก่าดูรูป
ราชินี
กรอบ
ครับผม
ใช่ประกอบใช่ประกอบไหม
โอ้ทำไมมันหล่ออ่ะ
ว่าช้า ข้างหลัง
โอ้โคตรเท่เลยอ่ะ
พี่บอกว่าข้างหลังเป็นฉากวงเล่านะถ้าใส่วงเล่ามาให้เห็นไหม
โอ้โห
มีแล้วเอางานเอาการอยู่
ใช่เลยอ่ะ
มีแล้วเอางานเอาการอยู่คนเดียวข้างหลังข้างหลังแม่งไม่ได้เรื่องเลย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกมาดูอ่ะโอ้โคตรเจ๋งนะทำไมพ่อมันเท่อย่างนี้วะ ทีมาดูลูกพ่อเลย ผมที่หนูชายเขาเขาถ่ายรูปให้พ่อ เออพ่อไปเขมรมาแล้วเนี่ย
เอาของพ่อเอาโอเคเอาพ่อมา โอเคกรอบตัดผมอ่ามีอยู่แล้วเปิดเลย
โอ้โหหุ่นแมนมากเลย
จ้า มีรูปแล้วเดี๋ยว เอาจับจับมาส่งมาให้
โอเคครับผมเรียบร้อยครับ
หล่อไหม โอเคนั่นแหละ
อย่าอย่าส่งไปแถวเขมรแล้วกันเดี๋ยวโดนกระทืบ
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังไม่เอางานเอาการเลยกินเหล้ามีแล้วเอางานเอาการอยู่คนเดียวคุ้มกันเพื่อน
อ๋อ โอเค
คุ้มกันเพื่อน
แล้วเพื่อนเพื่อนมีแต่อื้อหือ
อืม
ขาวสวยหมวยอึ๋มทั้งนั้นเลยนะ
ไม่ต้องการนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ไถก่อน เดี๋ยวเอาแบตเตอรี่ต่อ
คือเวลาว่าผมมันเริ่มยาวติดหูปุ๊บมันมีความรู้สึกว่า ดูมัน มันเหละละมันภาษาใต้เขาเรียกเหละละมั้ง พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรนะ
เหลือละ
ไบไบสกอตไบ
พี่ไบร์ท
ค่ะ
นะภาษาใต้เรียกอะไรเละละใช่ป่ะ
เออใช่ค่ะ
เละละ
เหลือร้านนี้
เละละแบบคือแบบสกปรกเลอะเทอะอะไรเงี้ย เละละ ปรากฏของบ้านมีคนใต้เขาชอบพูดไงอุ้ยโต๊ะ ปล่อยเละละไปหมดคืออะไรเละละ
สกปรกไง
ใช่สกปรก
ไปแบบ
ดูไม่สะอาดตา
ใช่ค่ะ ไม่เป็นระเบียบ
ถึงเราถึงเราจะไม่ค่อยมีตังค์เราก็ต้องแต่งตัวให้สะอาดสะอาดไว้ก่อนไม่ต้องหล่อ
ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ได้หมด
ใช่ พี่พี่จะปล่อยเลยนะมันจะงอกให้มันงอก คนชอบพูดว่าเอ้ยพี่ไปโกกผมมาเหรอ ปล่อยมันงอกไปเลย
มันก็ไม่ได้ขาวเยอะนะ
เออใช่มันก็ไม่เยอะไง
มันแค่ครึ่งเดียวเอง
ใช่นิดนิด นิดนิดปล่อยมาอายุเราขนาดนี้แล้ว จะหกสิบห้าเต็มเดือนธันวานี่แล้ว
โอ้หกสิบห้าแล้วเหรอ
อ่าแล้ว
โอ้โหจริงเหรอ
ไม่น่าเชื่อนะแป๊บๆนะ
เออ
มันเร็วเนาะ
ห้า
ใช่ผมมาอยู่ที่นี่
เพราะไอเด็กตัวเล็กตัวน้อยมันโอ้โหมันเป็นหนุ่มเป็นสาวจนมันจะมีเหลนให้เราแล้วอะ
ก็ลูกไอแอนลูกไอวินอายุยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ แล้วก็ไอเนี่ยเนี่ยลูกชายเนี่ย อายุยี่สิบสองแล้วไอ้นั่นน่ะ ที่เรียนพระนครเหนือน่ะ
แล้วเราจะไม่แก่จะเหลืออะไรล่ะ
แล้วเราจะไม่แก่ได้ยังไง
ครับพี่
เราต้องแก่แบบมีคุณภาพ ไม่ใช่แก่แล้วแล้วก็โอ้ใคร
แก่แล้วแก่เลยอ่ะ
ใครเห็นแล้วโอ้ทำไมปล่อยตัวแก่ขนาดนั้นล่ะ เห็นไหมดูถูก
ถึงเราจะแก่เราก็เคยหนุ่มมาก่อน
ใช่ อย่างเช่นบอกว่าโอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับหนูหรอก กูแก่กูก็เลือก ใช่ไหม ผมครับพี่ทำให้รอ ยี่สิบวันเจอกัน
ครับพี่
มาละ
ครับพี่ รอมาหลายวันแล้วนี่ รอจะรำคาญแล้ว
ยังไม่ตัดอยู่นะเนี่ย
เรียกรอจนรำคาญแล้ว วันนี้ก็ยังไม่พร้อมพรุ่งนี้ก็ยังไม่พร้อมไม่พร้อมสักที ตัดแล้วก็อีก ตัดเป็นอะไรไปเลย คนนี้ไงไบร์ท
ค่ะ
พี่พี่สมชาย
อืม ค่ะ
นะเขาคุยเก่งไหมล่ะ
เขาพูดเก่ง
เออแล้วเขามีความรู้จริง
ค่ะ
ซอยให้สั้นๆ
ได้ครับพี่ตกลงจะเอาเอาสั้นเลยเหรอ เมื่อก่อนร้านเนี้ย ช่างเยอะนะ
ค่ะใช่ใช่
ห้าหกคนนะ
ใช่ใช่หนูเห็นอยู่
อืม
เต็มเลยอ่ะแต่งชุดใส่เสื้อขาวอ่ะ
ฮะเมื่อก่อนจะมีชุดคือเสื้อขาวให้ให้
ใส่เสื้อเสื้อขาวอ่ะ ใช่
ให้ช่าง
ใช่ค่ะหนูเห็น
เพราะเสื้อขาวมันจะแบบว่าเวลาที่มาอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะเห็น
ใช่เสื้อขาว
เห็นทรงผม
เออ
ตอนหลังอะไรแต่อะไรมันเปลี่ยนไปหมด
ผู้หญิงก็เยอะนะผู้หญิงสองคนมั้ง ที่หนูเห็นอ่ะก่อน
ผู้หญิงผู้หญิงสองคนเอ้ยแต่ตอนที่มาน่ะ มีผู้หญิงคนเดียวนะ
อ๋อ
ผู้หญิงสองคนคือมาทีหลัง
อ๋อ
เออ ทีแรกๆมีผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสี่คน
อ๋อ ใช่หนูเห็นมีผู้หญิงสองคนสวยๆอ่ะอวบๆหน่อยอ่ะอวบๆใหญ่ๆอ่ะ ตัวสูง
ใหญ่ไงก็ไม่เท่าเราหรอก
<laughs> ไม่ใช่สูงอ่ะ ตัวสูง โอเคประมาณนี้ไหมคะ
ได้
ได้อยู่นะ
บอกได้นะครับ
ถ้าหน้าสั้นกว่านี้ได้ไหม
ได้ได้ได้
ที่นี่แบบกันเองบอกได้เลยชอบแบบไหน
ได้ครับ
แต่ถ้าสั้นไปอะต้องรอ <laughs> ถ้ายาวไปบอกได้
โอเคประมาณนี้ไหมคะเนี่ยได้นะ
ครับ